สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเรานักวิทยาศาสตร์ชาวโลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกมมิ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพาไปดูเครื่องนักวิทยาศาสตร์ของผมแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ซันรุ่นซันนะครับ เราไปดูแล้วเครื่องทดลองต่างๆจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูเลย อันนี้เกมค้าไปนะไม่ใช่มา เริ่มจาก อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต้อง เอาอันนี้มาใส่ก่อนนะเพื่อจะได้เจริญเติบโต
ดาบเทียมดาบ
แป๊บนึงนะ ไหนวะ
ข้างบนหรือเปล่า อ๋อนึกว่า
เจอแล้วเจอ เราก็ต้องปลูกนะ ปลูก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  ปลูกไปเลยปลูกไปเลย
ตอนผม เอาอันนี้ยังไม่ได้ใส่
ใส่เม็ดพันธุ์ข้าวด้วยครับ มาดูครับว่าอันนี้คุณแสงสร้างนะไม่ใช่ผมสร้างนะ
ปลูก
นี่อันนี้คุณแสงสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ไหม
ต่อไปอะไรครับ
แต่ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้เดี๋ยว ขอใส่ไอ้นี่ก่อนลืมใส่ โอเคมา ดู 1 2 3นี่ครับที่เก็บเกี่ยว ไม่ได้ผลแล้ววะ
ต้องให้น้ำมันไหลไปเหรอ
เออใช่ เนี่ยมันไหลแค่นี้ เนี่ยเก็บเกี่ยวได้แค่นี้ครับ
ก็ถือว่าได้ผลนะครับ
แต่ว่าถ้ามันไหลมาปื๊ดปื๊ดปื๊ดตรงนี้แล้วก็มาถึงตรงนี้ แล้วข้าวมันก็จะมาใส่ตรงนี้ครับแต่ว่า
เดี๋ยวเราลองดูกันเลยครับ
ไม่ได้ผลครับ
แต่เราลองเอาไปตรงนี้แล้วว่าอะไรมันจะได้เปล่า
ขอปิดน้ำก่อน
ไม่ได้ครับ รู้สึกว่าได้แต่เกม Minecraft ของแท้นะครับ
ใช่ครับ ไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับก็ถือว่า
สงสัยต้องใช้มือเก็บเกี่ยวเอา
ใช้น้ำก็ได้ครับแต่ว่าต้องปลูกสั้นๆนะ เดี๋ยวเรามาดูแล้ว ถ้าเราปิดน้ำนะปิดน้ำ
นี่ครับใช้น้ำแบบนี้ครับดู นี่
ปิด
เดี๋ยว
เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ยได้ได้ได้ ตรงนี้ดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ใช้น้ำดับได้
นี่มาเก็บเอาตรงนี้นี่ โอ้ย นี่ได้แล้ว เก็บ
เดี๋ยวนะ
มันจะเริ่มไหลไปฝูงอื่นแล้วเนี่ย
โอเคต่อไปเราไปดูเครื่องอื่นกันเลยครับว่าจะเป็นไง อันนี้ก็ถือว่าได้ใช้ได้ครับ ส่วนนี้เรามาดูกันเลยครับ
ใช่ครับ
ส่วนอันนี้ครับ
อันนี้มี3อันครับใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
มี 3
อันนี้ใช้กับตอนหมั่นไส้ซอมบี้นะครับ หรือว่าแม่มดก็ได้
ใช่ครับ
ตอนหมั่นไส้แม่มด
ถ้าผมหมั่นไส้มาก หรือว่าอยากทำให้ร่างกายแข็งแรงแบบ สู้ดึกดับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แป๊บนึงนะ มันไม่สปอยครับเพราะว่า
เอาวีเลเจอร์ก็ได้ครับ
ใช่ครับ แล้วเราก็ต้องเอาสปาว อะไรก็ได้
แต่ผมยิงไม่เข้าเนี่ยธนู
แล้วเราก็เตรียมของที่เราต้องเอามาใส่
มาครับ
เช่นเราชาวบ้านนะ หมั่นไส้ มันมารบกวนเราใช่ไหม เราก็ทำแบบนี้ มาดู นี่มันก็จะหล่นลงมานะ แป๊บรอแป๊บ
รอแป๊บยังไม่สปา
มันก็จะหล่นลงมานะ แป๊บนึง มันก็จะหล่นลงมาเพียงเลย
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
นะ
โอ้ยมันหล่นไปทางนู้น
เพราะว่ามันน่าจะทะลุมานะ
เนี่ยมันหล่นไปทางนี้ เหมือนว่า เดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรสักอย่างก่อนครับ เฮ้ยนี่มันหล่นลงมาทางเนี้ย
หรือว่าใช้ไม่ได้ผลเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ไง นี่ไง
เขาปิดกัน ไปกัน เอ้ยมันหล่นลงมาเพียบเลยตรงนี้น่ะ มันก็หล่นอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่หล่นใส่รู ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามันไส้ก็ตีมันตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องไป อะไรเลย ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนหล่นลงมาตรงนี้เลย เอา
ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนหล่นมาครับ โห เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็ต้องไม่มีตัวไหนลงมาเลย มาดูครับว่ามันจะหล่นลงมาตรงนี้หรือเปล่า โอ้ เดี๋ยวเฮ้ย ของจริงว่ะ แป๊บนึงนะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ตีมันตามสบายนะครับ นี่ครับโอ้โห ไปหล่นลงมาเร็วจังวะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนเรามาใส่ก็มาครับ
เอาตัวนี้ไม่เกี่ยวนี่ โอ้ย มาทำไมวะ
เดี๋ยวท่านผู้ชม อ้าว เดี๋ยว แป๊บนึงนะ อ้าว
ผมเองเสก
พอแล้วใช้ไม่ได้ผลเลย
โอ้จะบักแล้วเนี่ย
ต่อไปจะเป็นเครื่องทรมานสัตว์นะครับ
ไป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 ตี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 
มาดูเครื่องทรมานสัตว์กันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไป
โอ้โห ตกลงมาตายเลย
ต่ออีกเครื่องครับมาดูกันครับ
เครื่องทรมาน โอ้โห ตก ตาย มาดูครับ ตก ตาย
เดี๋ยวเรามาดูกันกับ
เจ้าเลเจอร์ตัวนี้ครับมันจะเลือกลงหรือว่าเลือกเลย ตกตาย
นะ
ตกตาย ไปเดี๋ยว ไก่
<laughs> เปลี่ยนเป็นตัวอื่นไก่บินได้
ถ้าสมมติว่าจะตายไหมไม่ตายหรอกเพราะมันบินได้ เห็นภาพสลวยสลวยแล้ว ไก่บินได้
โอ้โหตายไปตัวนึงเอ้ยตาย
ไม่ตายครับ
ใช่ครับถ้าเรายิงธนูก็ตาย
เดี๋ยว นี่ครับ ห้ามยิงนะห้ามยิงห้ามยิง
ลงมาเป็นฝูงครับเอาไงครับตอนนี้
บินได้ครับไก่บินได้
เดี๋ยวเรามาลองกับตัวอื่นบ้าง เอาแม่มดดีกว่ามันไส้วะ ปุ๊บปุ๊บโอเคแม่มด นี่ครับไก่
ไม่ตายครับ
ไก่
ไก่สรุปแล้วไม่ตายครับไก่พี่เดวิลเจอร์
ไก่ไก่ไก่
ไก่มันก็บินได้นะ
ไก่ลงไป ตอนนี้ไม่ยอมลงลงแล้ว
โอเคต่อไปเราจะเป็น
บินเลย เหมือนว่า จะไม่สปอยครับ
หมาตกแล้วตาย มาดูเสียงตกครับ
ตอนนี้มาดูกัน
ดูเสียงตก
โอ้โหตกมาเป็นฝูง เราลองมาดูกันนี่ดูจากข้างบน แล้วก็ลองตก
นะครับก็จบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราผมรีเสิร์ชให้ดูครับว่ามันจะเป็นไงครับที่เราสร้างมาใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดูไปเลยครับไป เราไปเริ่มดูกันเลย ไป
แค่นี้